สวัสดีครับผม ยูนชาแนลนะครับผม วันนี้อยู่กับยูนชาแนลนะครับผม ก็แนะนำอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้วันที่ 2 มกรา 2564 นะครับผม ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็รวยๆ ทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาทดลองตามหัวข้อคลิปของเราเลยนะครับผม ว่าหน้ายางที่กรีดแล้วไม่ออกนะครับผม กรีดแล้วไม่ออก แล้วเราเปลี่ยนไปกรีดหน้าใหม่นะครับผม แล้วก็ทำการฉีดด้วยไตรโคเดอร์มา แล้วเราก็กลับมากรีดหน้าเก่านะครับผม ว่ามันจะออกไหม ก็คือเดี๋ยวมาอธิบายให้เห็นภาพเลยดีกว่าครับ นี่ครับ คือหน้ายางหน้านี้นะ เรากรีดกรีดไปมันก็ออกปกตินะครับผม พอกรีดไปสักพักหนึ่ง ยางมันปิดท่อนะครับผม กรีดไปแล้วก็ไม่มีน้ำยางเลย กรีดไปเงียบกริบ ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะประสบปัญหาแบบนี้แหละครับ เหมือนกัน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาเหมือนกัน แล้วก็พอกรีดไปแล้ว น้ำยางก็ไม่ออกนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนมากรีดหน้าข้างบนนี้ มันก็ออกปกตินะครับผม มันก็ออกปกติ แต่ทางเนี้ยมันเงียบกริบ ผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราเอาเชื้อไตรโคเดอร์มามาฉีดพ่นเพื่อที่จะบำรุง แล้วก็ทำให้มันกลับมาออกใหม่อีกครั้ง มันจะออกหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ฉีดเชื้อไตรโคเดอร์มาไปประมาณสองรอบมั้ง ในระยะเวลา 1 เดือน วันนี้เราจะมาทดลองกรีดดูอีกทีหนึ่งว่า เนื้อยางมันจะออกหรือว่าน้ำยางมันจะออกไหมนะครับผม อันนี้ก็เป็นการทดลองแบบส่วนตัวนะครับผม <laughs> ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้ หรือว่าถ้าเกิดประโยชน์ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป เราจะทดลองเรื่องอื่นๆนะครับผม เดี๋ยวเรามากรีดดีกว่าว่ามันจะออกไหม ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้กรีดนะครับ แล้วก็ฉีดเชื้อไตรโคเดอร์มาลงไป เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับผม แล้วก็กลับมากรีดใหม่ น้ำยางมันจะออกไหม มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับ มีดกรีดมือเดียวไปเลย ออกครับ ออก ต้องหาผู้ช่วยแล้วครับอย่างนี้ นี่ครับผม ออกนะครับผม น้ำยางออกครับผม จากที่ตอนนั้นเรากรีดแล้วมันเงียบกริบเลยนะครับผม คือมันปิดท่อยางเลยนะครับผม ปิดท่อยางแล้วก็มันก็ไม่ออกอีกเลยครับผม อันนี้ผมกรีดไม่ได้ลึกนะครับผม กรีดแค่ขูดๆ เปลือกทรายมันยังไม่ออกนะครับ มันยังออกขนาดนี้นะครับผม นี่ ถ้ามันไม่เกิดโรคหรือว่าน้ำยางมันไม่ได้ปิดท่อนะครับ ผมก็คงไม่มากรีดฝั่งนี้นะครับผม รอยล่าสุดก็คือฝั่งนี้นะครับผม รอยกรีดที่ไม่ได้เรื่องเลย นี่ครับผม นี่น้ำยางออกปกติครับผม แสดงว่าการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มานี่ถือว่าผ่านนะครับผม